ไม่ทนแล้วแมนยูเลือกตัวแทนอโมริมเรียบร้อย หลังยังเข็นทีมไม่ขึ้น ร่วงไปอยู่อันดับ 15 พรีเมียร์ลีกล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่า บอร์ดบริหารแมนยูกำลังมองหากุนซือคนใหม่มาแทน รูเบน อโมริม หลังจากเฮดโค้ชชาวโปรตุเกสยังคงยึดมั่นในระบบการเล่นหลัง 3 และปรัชญาของตัวเอง แต่ผู้เล่นชุดปัจจุบันยังไม่เหมาะกับแนวทางการทำทีมของเขาด้าน เอนาซิอองนาน เผยว่าหนึ่งในชื่อที่บอร์ดบริหารแมนยูพูดถึงมากที่สุดคือชาบีเอนันเดสอดีตกุนซือบาร์เซโลนาที่กำลังว่างงาน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวพัวพันกับปีศาจแดงเช่นกัน ก่อนลงเอยกับรูเบน อโมริม ทั้งนี้มีรายงานว่าชาบีเอนันเดสตัดสินใจว่าจะไม่รับงานคุมทีมในช่วงระหว่างฤดูกาลและขอใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัวก่อน โดยมีความเป็นไปได้ว่ากุนซือวัย 45 ปี จะพร้อมรับงานในช่วงซัมเมอร์นี้ หากได้รับข้อเสนอและแผนงานที่น่าสนใจ ชาบีเอนันเดสถือเป็นกุนซือรุ่นใหม่ที่น่าจับตา หลังเริ่มงานกับอัลซาดในกาตาร์คว้าแชมป์ลีก1สมัยกาตาร์คัพ2สมัย และแชมป์บอลถ้วยอีก 4 ใบ ก่อนพาบาซาคว้าแชมป์ลาลีกาสเปน และสเปนิชซุปเปอร์คัพอย่างละ1สมัย